สัจธรรมว่างมีครั้งที่164 เรื่องไม่ยึดติดวัตถุก็ไม่มีใจ มีแต่พุทธญาณ ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอรับผิดไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมา เธอคิดอะไร คิดถึงงาน คิดถึงคน คิดถึงเรื่องราวต่างๆ ก็คือคิดถึงเสียงและรูป ล้วนคือวัตถุ ดังนั้นอนันตชาติมา ใจของพวกเรากับวัตถุเป็นหนึ่งแก่นสองด้าน ไม่สามารถออกห่าง แต่เธอต้องการห่างไกลความทุกข์ เธอจะถอนรากความทุกข์ ถอนรากความกังวล ก็คือถอนรากวัตถุให้มีไม่มี เธอต้องเข้าใจว่า ข้างในญาณว่าง สิ่งที่พวกเราจำ ล้วนคือวัตถุ ดังนั้นพวกเราบำเพ็ญธรรม บำเพ็ญอะไร บำเพ็ญสิ่งที่รับรู้มา สิ่งที่รู้คืออะไร เรื่องที่พวกเรารู้คืออะไร คือวัตถุ สิ่งที่เธอได้ยิน สิ่งที่เธอเห็น สิ่งที่เธอคิด สิ่งที่เธอพูด สิ่งที่เธอทำ สิ่งที่เธอรับประทาน สิ่งที่เธอสัมผัส ล้วนคือวัตถุ วัตถุอยู่ในสิ่งที่รับรู้ เกิดประโยชน์ใช้ เกิดสภาวะตอบโต้กัน ถ้าเธอสามารถทำลายอัตตาทิฏฐิ อัตตายึดติด ทำลายความทุกข์ความกังวล ก็คือทำลายวัตถุ ไม่ถูกวัตถุผูกมัด ไม่ถูกวัตถุทำร้าย มิเช่นนั้น แค่หนึ่งคำพูด เธอก็ทนไม่ไหว ต้องร้องไห้3 วัน 3 คืน นอนไม่หลับ เธอก็จะเสียใจเศร้าโศก ใครตายไป ใครมาเกิดใหม่ เดี๋ยวร้องไห้เสียใจ เดี๋ยวหัวเราะดีใจ เพราะอะไร เพราะเธอไม่รู้มันคือวัตถุ ข้างในวัตถุที่ติดขัดอยู่ก็คือใจ มีการติดขัดที่ใจ พวกเราก็ไม่สามารถแจ้งเห็นญาณ ทำไมพวกเราไม่สามารถแจ้งเห็นญาณ ทำไมพวกเราไม่สามารถกลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง ทำไมพวกเราไม่สามารถว่างแท้แยบยลมี ทำไมพวกเราไม่สามารถอยู่ทุกที่ไม่อยู่ทุกที่ ก็เพราะพวกเราไปจับไปยึดถือยึดเอาวัตถุ จึงทำให้พวกเราต้องเกิดต้องตาย ต้องเน่าเหม็น ต้องเผาต้องฝัง ถ้าพวกเราไม่จับวัตถุก็ไม่เกิดใจ จึงคืนสู่พุทธญาณ ไม่มีเกิดไม่มีตาย ไม่มีเผาไม่มีฝัง ไม่มีเน่าเหม็นอีกต่อไป วัตถุไม่ห่างจากพุทธญาณ พุทธญาณไม่ห่างจากวัตถุ มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นจุดสมดุล มีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ว่างไม่ว่างคือการสรรสร้าง วัตถุคือมีไม่มี พวกเราได้เจอพระวิสุทธิอาจารย์ บอกพวกเราแล้วว่ามีไม่มี แต่พวกเรายังไม่รู้เรื่อง ว่างไม่ว่างคือการสรรสร้าง มีไม่มีคือประโยชน์ใช้ การใช้คือวัตถุ การใช้ในฟ้าดินจักรวาลล้วนคือวัตถุ ถ้าเธอผันวัตถุเหล่านี้เป็นมีไม่มี วัตถุก็กลายเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลของเธอ อยู่เหนือสิ่งที่ตรงกันข้าม อยู่เหนือการเกิดตาย เนื่องจากอนันตชาติมา พวกเราลุ่มหลงในวัตถุ ต้องเกิดเป็นสุนัข เกิดเป็นแมว เป็นหมู เป็นวัว เป็นแพะ เพราะหลงกับใจวัตถุ หลงอย่างลึกมาก เกิดความคิดมิจฉา มีการกระทำที่เกี่ยวกรรม เพราะใช้ใจวัตถุ ยึดติดวัตถุ ปรากฏใจวัตถุ จึงเรียกว่าใจวัตถุ พวกเราไม่ยึดติดวัตถุก็ไม่มีใจ มีแต่พุทธญาณ ก็กลับสู่ภาวะดั้งเดิม สู่ธรรมวิถีแยบยลของพุทธญาณ กลับสู่ธรรมกายแยบยล รูปกายแยบยล สู่ว่างแท้แยบยลมี มาทุกที่ไปทุกที่ อยู่ทุกที่ไม่อยู่ทุกที่ ดังนั้นคนเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำลายความทุกข์ความกังวล ต้องเอารากแห่งความทุกข์ความกังวลทิ้งเสีย จะเอาทิ้งอย่างไร ก็คือต้องเอาวัตถุเป็นมีไม่มี ที่ต้องเข้าใจอีกอย่างก็คือ วัตถุไม่ห่างจากพุทธญาณ ถ้าวัตถุห่างจากพุทธญาณก็คือใจ ต้องเข้าใจให้ชัดเจน ขอย้ำอีกครั้ง ใจคือวัตถุ วัตถุคือใจ ข้าพเจ้าพูดธรรมะนี้ต้องการให้พวกเรารู้ตื่น รู้แจ้ง เหตุปัจจัยของชีวิตอยู่ที่วัตถุ อนันตชาติมามีคนมากมายทำความดี ยังทำเรื่องของวัตถุอยู่ ยังยุ่งกับมี มีก็คือวัตถุ มีไม่มีคือแยบยล คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ผันวัตถุเป็นมีไม่มี นั่นก็คือแยบยลมี ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ก็คือโฉมหน้าดั้งเดิมของพวกเรา ลักษณะที่แท้จริงของพวกเรา องค์เดิมที่เคารพทุกท่าน ปลงตกแล้วยัง มองทะลุปลุโปร่งแล้วยัง คิดทะลวงแล้วยัง รู้แจ้งแล้วยัง ดังนั้นสิ่งที่ติดขัดอยู่ในใจ ความจำทั้งปวง บุคคลเรื่องราวสิ่งของที่ติดค้างอยู่ ล้วนคือวัตถุ เรื่องในใจทั้งหมดล้วนคือวัตถุตีวัตถุ ใจวัตถุตีรูปวัตถุ รูปวัตถุตีใจวัตถุ วันนี้ข้าพเจ้าต้องการอธิบายถึงความเกี่ยวข้องของวัตถุกับพุทธญาณ ความเกี่ยวข้องของวัตถุกับใจ ให้ชาวโลกทั้งหลายรับรู้เข้าใจ ทำไมพวกเราต้องโปรดคน ต้องสร้างบุญกุศล สร้างบารมีธรรม ต้องสำนึกคุณ ต้องยอมรับผิด ต้องคล้อยตาม ต้องให้อภัย ต้องไม่นินทา ต้องไม่พูดความลับของผู้อื่น ก็คือต้องการผันวัตถุ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน มีอัธยาศัยไมตรีดี ยอมถอย ยอมเสียเปรียบ มีมหาเมตตากรุณา ก็คือผันวัตถุ แต่น้อยคนมากที่จะผัน ผันไม่ออก เพราะถูกวัตถุยั่วให้ลุ่มหลง ติดที่วัตถุ ถูกวัตถุมัดไว้ กลายเป็นใจวัตถุ เมื่อมีใจวัตถุ ก็มีใจกฎแห่งกรรม มีใจกฎแห่งกรรม จึงมีเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง มีที่หมายมา ที่หมายไป ดังนั้นข้าพเจ้าจึงต้องพูดเรื่องวัตถุให้ชัดเจน วัตถุมันต้องเน่าเหม็นผุพัง ต้องเสีย เสื่อม ถูกเผา ถูกฝัง แต่พุทธญาณของพวกเราจะไม่เป็นเช่นนั้น พุทธญาณเป็นลักษณ์แท้ ลักษณะที่แท้จริง เป็นว่างแท้แยบยลมี ไร้ที่อยู่ ไร้ที่ไม่อยู่ เป็นแก่นแท้เดียวกันกับฟ้าดิน เป็นหนึ่งลักษณ์รวม เป็นหนึ่งแก่นแท้ ไม่มีเผา ไม่มีฝัง ไม่เน่า ไม่เหม็น ข้าพเจ้าจึงบอกให้ทุกท่านต้องมีปณิธานยิ่งใหญ่ ก็ด้วยเหตุผลนี้ เธอโปรดคนมากมาย ก็ยังเป็นวัตถุ เธอสร้างวัดวาอารามมากมาย ก็ยังเป็นวัตถุ ยังเป็นหนทางกุศลและอกุศล มีกุศลมาก อกุศลน้อย หรือกุศลน้อย อกุศลมาก หรือมีแต่กุศลไม่มีอกุศล เหล่านี้ยังเป็นเมล็ดพันธุ์เวียนว่าย เพราะยังเป็นรูปลักษณ์เกิดดับ ล้วนเป็นวัตถุ พวกเราจะทำลายวัตถุต้องอาศัยมีไม่มีเท่านั้น ไม่มีวิธีที่สอง ทำลายวัตถุเป็นมีไม่มี มันยังอยู่ เธอใช้ไม่หมด เธอจะใช้อะไรก็ได้ ใช้ได้ทุกอย่าง แต่ไม่จับไม่ยึดถือมัน ไม่มีใครเอาได้ เพราะฉะนั้นในพุทธญาณพวกเราจำวัตถุมากมาย เป็นแค่ความจำ เป็นความรู้สึก มันเป็นภาพเงาอยู่ในความจำ มันคือพระจันทร์ในน้ำ ดอกไม้ในกระจก เอาไม่ได้ เวลาบรรยายหมดแล้ว มีสิ่งใดไม่สมบูรณ์ หรือเสียมารยาท ขอทุกท่านโปรดให้อภัย ขอสำนึกคุณทุกท่าน ขอรับผิดกับทุกท่าน สำนึกคุณและขอบคุณ